เป็นความทุกข์และความปวดร้าวสำหรับแม่คนหนึ่งที่เลี้ยงลูกมาอย่างดีทนุถนอม ดูแลจนกระทั่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นความภาคภูมิใจ ที่เห็นลูกเติบโตขึ้นมาแต่แล้วต้องมายืนอยู่ต่อหน้าลูกที่กำลังตายอย่างช้าๆถูกตรึงบนไม้กางเขน ชีวิตค่อยๆหายไปช้าๆพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาอย่างต่อเนื่องจากร่างกาย นี่คือความทุกข์ยิ่งใหญ่สำหรับบุคคลที่เป็นแม่ เวลาที่ต้องเห็นลูกกำลังตายอยู่ต่อหน้า และในความตายของลูกนั้นไม่ใช่เป็นความตายที่ทุกคนชื่นชมให้ไว้อาลัยหรือว่าเสียใจ แต่อยู่ท่ามกลางการสาปแช่งการด่าว่า นี่คือความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับแม่คนหนึ่ง ที่จะต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ พระแม่มารีทรงยืนหยัดอยู่ที่เชิงไม้กางเขน ทรงรับรู้ถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ทรงเจ็บปวดปวดร้าว แต่ก็รับรู้ว่านี่ก็คือแผนการของความรักและความรอดของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงขอให้พระแม่ได้ร่วมมือ แต่พระแม่ได้ร่วมมือมาตั้งแต่แรก จนกระทั่งถึงเวลานี้ พระแม่ทรงร่วมในความทุกข์ความทรมาน ความเจ็บป่วย และความปวดร้าวของพระบุตรของพระแม่ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อหน้าไม้กางเขนที่ลูกกำลังแขวนอยู่และกำลังตายอย่างช้าๆ หมดเรี่ยวหมดแรง และผู้คนที่ผ่านไปมานั้นยังคงสาปแช่งไม่ได้หยุด นี่คือความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระแม่ทรงมี เป็นความทุกข์ที่มาถึงจุดสุดยอดของความทุกข์ของคนที่เป็นแม่ เวลาที่ต้องเห็นลูกจากไปต่อหน้าต่อตา ในความทุกข์ทรมานในความเจ็บปวด พระแม่ทรงยืนหยัดได้จนถึงที่สุด แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้พระแม่ได้ชื่อว่า พระแม่ผู้ทรง ไว้ซึ่งความทุกข์ เป็นมหาทุกข์ที่พระแม่ทรงรับตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงเวลานี้ ไม่ใช่ว่าพระแม่จะไม่เป็นทุกข์ในช่วงที่ผ่านมา แต่เป็นความทุกข์ที่ ยังพอที่จะพอเข้าใจได้ เวลาที่จะต้อง หนีไปกับลูกคนเล็ก ที่กำลัง อยู่ในอ้อมอก ต้องหนี ตายไปที่ประเทศอียิปต์ นี่ก็เป็นความทุกข์ที่ต้องเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ กลับมาที่นาซาเรตแล้วก็ยังต้องเป็นทุกข์ต้องดูแล แล้วก็เอาใจใส่ลูก ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้าง เวลาที่ ลูกออกไปเทศสอน แม่ก็ได้แต่ติดตามอยู่ห่างๆแม่ไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งจะต้องเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ คนอื่นเขาเลี้ยงลูกมาโต แล้วหวังว่าจะได้ผากฝากผีฝากไข้ ลูกจะได้เลี้ยงดูจนถึงที่สุดแต่พระแม่นั้นพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วพระเยซูเจ้าทรงบอกว่าพระองค์จะต้องไปทำภารกิจของพระบิดา ไปเทศสอน และนี่คือสิ่งที่พระแม่ทรงรู้สึกเป็นทุกข์ เจ็บปวด ไม่สามารถพึ่งพาลูกได้ แล้วนั้นตลอดเวลาที่ลูกออกไปเทศสอนนั้น ทุกคนชื่นชมยินดีพากันยกย่องลูกที่เป็นอาจารย์ที่สอนด้วยอำนาจ พระแม่ไม่ได้อยู่ที่นั่น เวลาที่ ลูกทำอัศจรรย์เลี้ยงคนเป็นหมื่นแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่เวลาที่ลูกถูกคนที่อยู่รอบข้างกล่าวหาว่าเป็นบ้า ถูกผีสิงแม่รีบเร่งไปและรีบจะนำรีบนำลูกกลับมา เพื่อมาอยู่ที่นาซาเรตกับแม่ นี่คือบทบาทของคนที่เป็นแม่แม่รู้ว่าลูกต้องการตนเองในเวลาไหน ไม่ต้องการเวลาที่เขาประสบความสำเร็จแต่ต้องการเวลาที่เขาถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยวและกำลังตกต่ำนี่คือสิ่งที่พระแม่มารีทรงยืนหยัด ในขณะที่เป็นทุกข์ ปวดร้าวกับการที่ต้องเห็นบุตรของพระแม่ต้อง ค่อยๆตายไปอย่างช้าๆต่อหน้าต่อตานั้น พระแม่ก็ยังมีความรู้สึกลึกๆว่า คงจะจบสิ้นภารกิจพร้อมกับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ ในขณะที่พระองค์กำลังจะสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์ทรงบอกยอนว่านี่คือแม่ของท่าน พระวรสารวันนี้บอกอย่างชัดเจนว่า ในขณะที่ พระแม่ทรงอยู่ที่เชิงไม้กางเขน พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเกลโอพัสและมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆจึงตรัส กับพระมารดาว่าแม่นี่คือลูกของแม่ แล้วนั้นตรัสแก่ศิษย์ผู้นั้นว่านี่คือแม่ของท่าน นี่คือ สิ่งที่ทำให้ความทุกข์ของพระแม่นั้น ไม่ได้จบลงพร้อมกับพันธกิจในการร่วมมือกับพระเจ้าในการไถ่กู้มนุษยชาติแต่ยังต่อยอด เพราะว่าต่อไปนี้ลูกทุกคน ของพระแม่นั้นพระแม่จะต้องติดตาม และพระแม่จะต้องเจ็บปวด แล้วก็ปวดร้าวใจทุกครั้งที่ลูกทำร้ายตนเองด้วยความผิดต่างๆลูกแต่ละคนในโลกนี้เป็นของพระแม่เพราะฉะนั้นความทุกข์ของพระแม่จึงไม่ใช่เป็นความทุกข์เฉพาะแค่ เกี่ยวกับพระเยซูเจ้า แต่สามารถเรียกได้ว่าเป็นมหาทุกข์เพราะว่า พระแม่ยังต้องดูแลลูกของพระแม่แต่ละคน จนกระทั่ง มนุษย์คนสุดท้ายในโลกนี้ พระแม่จะต้องเจ็บปวด จะต้องเห็นลูกต้องทรมาน ลูกตาย ลูกต้องเจ็บปวดเพราะบาปที่ตนเองได้ทำ แล้วก็ทำร้ายตัวเองยังไม่พอยังทำร้ายคนรอบข้าง เพื่อนเพื่อน พี่น้อง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พระแม่ต้องเจ็บปวด และเป็นทุกข์อยู่อย่างต่อเนื่อง บทบาทของพระแม่ยังต่อเนื่องไปยังไม่มีสิ้นสุด พระแม่จึงสมแล้วที่ได้รับพระนามว่าพระแม่ผู้ทรงมหาทุกข์ เพราะว่ามีความทุกข์อย่างต่อเนื่องกับลูกแต่ละคนที่พระองค์ทรงมอบให้พระแม่ดูแล